สวัสดีครับ ผมเอเจนต์นบวันนี้จะพาทุกคนมาดูห้องที่ แอสปาย สุขุมวิท สี่สิบแปด นะครับ ห้องนี้นะครับเป็นขนาดหนึ่งห้องนอนนะครับ ไซส์ ยี่สิบห้า ตารางนะครับผม มาดูกันเลยนะครับ ห้องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผม เข้าห้องมาก็จะเจอกับมีโซฟานะครับ มีโต๊ะ ตรงห้องนั่งเล่นนะครับผม จะมีส่วนของหน้าทีวีก็จะมีทีวีนะครับ ห้องนี้ มีชั้นวางของข้างๆทีวีนะครับ แล้วก็มีด้านบน เรามาดูในส่วนของห้องนอนกันดีกว่านะครับ ห้องนอน ห้องนี้จะเป็นเตียงขนาดห้าฟุตนะครับ มีตู้เสื้อผ้า เราไปดูห้องครัวกันดีกว่า ห้องนี้เป็นห้องครัวแบบปิดนะครับ จะมี กระจกกั้นให้ นะครับ ห้องนี้ มีครบเลยนะครับผม มีไมโครเวฟ นะครับ มีตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับผม เตาทำอาหารนะครับฮูดดูดควัน แล้วก็โต๊ะ ทานข้าว นะครับ ก็เราไปดูวิวกันดีกว่า วิว สำหรับห้องนี้นะครับ อยู่ชั้น สิบสอง เอ วิวเปิดโล่งนะครับ นี่วิวห้องครัวนะครับ ต่อไปเราไปดูวิว ห้องนอนกันดีกว่า นี่คือวิวห้องนอนนะครับ เปิดโล่งโปร่งเลยนะครับ ห้องน้ำที่นี่ห้องนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจหรือว่าหาเช่าคอนโดนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ เว็บไซต์ Condothai นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook at condothai dot co dot th.